สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พวกเราช่อง
แม่อ้อยค่ะ
น้องเอื้อง
มีเรื่องมาเล่า
มีเรื่องมาเล่าค่ะ เอ๊ะวันนี้ นี่พามาดู มะพร้าวนะคะ
น้ำหอมกะทิ
น้ำหอมกะทิกะทิน้ำหอม
ใช่
เรียกได้เหมือนกัน
ต้นเตี้ย
ใช้ต้นเตี้ย ออกลูกเตี้ยกว่าน้องเอื้องอีก <laughs> ต้นนี้นะคะ อายุเขาก็ประมาณ3 ปีนะ อันนี้ก็เป็นผลรุ่นที่2-3แล้วนะคะสำหรับต้นนี้
ใช่
ก็เป็นมะพร้าวกะทิน้ำหอมนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูลูกกัน ดูเนื้อในว่ามันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราจะเลือกตัดลูกที่แก่มาดูกัน ค่ะ ลูกนี้นะคะเราเทสแล้วนะว่าแบบ เวลาเขย่าแล้วมันจะไม่มีเสียงคอนน้ำนะคะเป็นแบบแน่นๆก็คือมีโอกาสเป็นกะทิ เราก็จะมาลองดูกัน
เดี๋ยวผ่าให้ดู
แต่อันไหนที่มันเป็นคอนน้ำเราก็เอาไปเพาะได้นะคะ
เดี๋ยวผ่าให้ดู
นี่โอ้ อันนี้เป็นกะทินะคะเนื้อฟูๆเลยนะ นี่
กะทิเยิ้มๆอ่ะ
ใช่ที่เยิ้มๆน่ากินมากนะคะ นี่ค่ะเป็นกะทินะเนื้อฟูๆเลยนะคะ มะพร้าวกะทิเนี่ยเวลาเราจะกินนะคะเราจะกินเปล่าๆก็ได้นะกินสดๆอย่างนี้ก็แบบอร่อยสดชื่นนะมีความหวานแบบธรรมชาตินะคะบางคนแบบเป็นสายหวานนะคะกินแบบ
ใช่
จิ้มน้ำตาลนะคะโรยน้ำตาลทรายอะไรอย่างนี้นะคะอร่อยกินกับน้ำตาลปี๊บหรือว่านมข้นหวานอย่างนี้ก็ได้นะ
ใช่เป็น
แล้วแต่คนชอบเลย อย่างหน้าร้อนอย่างนี้นะคะก็เอาไปใส่พวกแบบหวานเย็นอะไรอย่างเงี้ยกินแบบ
ใช่ นี่
ดับร้อนเย็นๆอร่อยเลยนะคะ
ใส่กับขนมได้ทุกอย่างเลยพวกขนมกะทิอะไรก็ได้
บัวลอยอะไรพวกนี้นะคะ
ใช่
ต้มฟักทองอะไรเงี้ยแกงบวชนะอร่อยมากนะเอิญชอบมากเลยที่น้ำหอมที่ เราเฉาะไว้เมื่อกี้ ชิมให้ดู นี่ เนื้อแน่นๆเลย นี่นะคะ นี่ กินกับน้ำมันหน่อยอย่างนี้ มันเนื้อมันจะแบบมีความหนุบๆนะ เคี้ยวแล้วแบบสนุกฟัน <laughs> แล้วรสชาติเขาก็มีความหวานธรรมชาตินะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะนี่ ส่วนเราก็มีนะคะ จำหน่ายนะ ต้นพันธุ์นะคะ นี่พันธุ์แท้เลยเราเพาะกันเอง สำหรับใครที่แบบชอบกินมะพร้าวหรือว่าเป็นสายที่ทำขนมหวานอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีติดบ้านไว้นะ ได้อร่อยกันแน่ๆนะคะ
ค่ะ
ของเราก็เป็นพันธุ์แท้นะคะ ถ้าสนใจก็สามารถมาได้ค่ะที่สวนเศกสันต์พันธุ์ไม้ของเรานะคะ มาเลือกชมกัน หรือติดต่อไปที่ เพจ Facebook สวนเศกสันต์พันธุ์ไม้นะคะ ก็ได้ค่ะหรือติดต่อไปที่เบอร์ที่หน้าจอได้เลยค่ะ
ค่ะ
ก็สุดท้ายนี้นะคะ ฝากติดตามช่องของพวกเราด้วยค่ะช่อง
แม่อ้อยค่ะ
น้องเอื้อง
มีเรื่องมาเล่าค่ะ
มีเรื่องมาเล่าค่ะ บ๊ายบาย
ข่าวจั๊วะน่ากิน
แต่ว่ามะพร้าวกะทิน้ำหอมนี่ไม่ได้เป็นกันทุกลูกนะคะ ต้องเลือกเนอะ